กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้สิมาเว้าในส่วนของที่เป็นในส่วนของที่ทางพระเอกซันเนาะความเคลื่อนไหวของทางพระเอกซันหลังจากที่ทางคุณแพรวพราวได้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อพระเอกนั่นแหละพี่น้อง ทางพระเอกซันก็ได้โพสต์พูดถึงทางคุณแพรวพราวแบบนี้ทันทีพี่น้องบอกว่า นางเอกมาตามที่พูดแล้วครับ ขอบคุณนางเอกนะครับว่าสันว่า take care นะครับ จะทำในแต่ละวัน ปรับในสิ่งที่ขัดกันให้เข้ากันให้ดีว่าสันว่าพี่น้อง และผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยดี เดินหน้ากับปัจจุบันที่เราเลือก ใครมองแบบไหนไม่รู้ ผมมีความสุขทั้งงานที่ทำและที่อยู่มันคือบททดสอบชีวิตกับเราหลายๆอย่างว่าสันว่าพี่น้อง นั่นละอันนี้เป็นความรู้สึกของทางพระเอกซันเนาะที่มีต่อทางคุณแพรวพราว เป็นในส่วนของความเคลื่อนไหวหลังจากที่นางเอกได้พูดความรู้สึกต่อพระเอกนั่นเองพี่น้อง เพิ่นก็มีการโพสต์ถึงกันแบบนี้พี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนาะกะจับตามองต่อไปว่าจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตต่อไป บางคนบางท่านก็เป็นห่วงทางแพรวพราวล่ะว่าอ่าให้โฟกัสในส่วนของชีวิตครอบครัวกับลูกก่อนสิบ่ดีกว่าบอกว่าซั่นว่าเพิ่งผ่านมาแค่หนึ่งปีเองทำไมจะไปรักคนอื่นไวแท้ว่าซั่นว่าพี่น้องไสคือว่าฮักลูกคือบ่โฟกัสกับลูก จุดสำคัญที่สุดก็คือลูกบ่แม่นติว่าซั่นว่า เบิ่งตัวอย่างทางผู้ใหญ่บ้านแหน่ว่าซั่นว่า เพิ่นก็ยังบ่ยอมที่สิมีคนใหม่เลย ตั้งใจที่สิหาเงินเพื่อลูก แล้วเจ้าของคือสิมีตั้งแต่เว้าถึงเรื่องผู้ชายแท้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ว่าคอมเมนต์เพิ่นก็เว้าถึงนั่นล่ะว่าขนาดพ่อเขายังบอกเลยว่าบ่พร้อมที่สิมีครอบครัวใหม่ เขาเป็นเด็กน้อยความคิดดี แต่แม่เฒ่าแล้วบ่เห็นสิคิดอยากอยู่กับลูกเลยว่าซั่นว่าเหลือโตนลูกเด้เนาะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า
แล้วจะเดือดร้อนทำไมกับลูกเขาว่าซั่นว่า เขาอุ้มท้องเขาคลอดออกมาเขาบ่ห่วงกับเรื่องของเขาบ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเขาเลิกกับคนเก่ามาโดนแล้ว ถึงเขาสิมีใหม่มันก็บ่เป็นหยังดอก มันคือเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ว่าซั่นว่าพี่น้องแต่ก็สิมีบางความเห็นแหละพี่น้องเพิ่นก็สิเว้าถึงว่า
ถ้าผู้ชายเขาฮักเขาจริงใจนำก็ยินดีนำว่าซั่นว่า แต่เบิ่งๆแล้วนี่คือแบบว่ามันดูปลอมมากว่าซั่นว่าพี่น้อง เฒ่าแล้วก็ยังคิดบ่ได้ยังสิมาให้เด็กน้อยตั๋วเจ้าของอีกอยู่เนาะว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องก็เป็นความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะของทางชาวเน็ตทาง เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านนั่นล่ะพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่าสินึกถึงจิตใจลูกบ่ว่าซั่นว่า ปากบอกแต่ว่าแคร์ความรู้สึกลูก แต่ว่าการกระทำสวนทางกันแท้ว่าซั่นว่าพี่น้อง และก็สิมี
ทาง FC ละที่เพิ่นได้เว้าถึงห่วงความรู้สึกของทางน้องเนาะของทางน้องนาริตะน้องโตเกียวล่ะพี่น้องบอกว่าลูกยังเล็กอยู่ก็คืออยากให้เอาเวลามาให้กับลูกๆก่อน ยังไม่ควรที่จะมีใหม่ว่าซั่นว่า ให้น้องๆนี่โตก่อน อยู่เป็นหมู่ลูกซะก่อนให้ความอบอุ่นกับลูกก่อนว่าซั่นว่าพี่น้อง ลูกเขาอาจจะกำลังสับสน เราทำให้เขาขาด ควรเติมให้เขาก่อนที่จะคิดมีคนใหม่ว่าซั่นว่าพี่น้องมาที่นี่ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าลูกๆน่ารักเหลือเกิน อย่าพึ่งแบ่งใจไปให้รักคนอื่นเหอะว่าซั่นว่า รักเขาสองคนก่อน นี่คือความคิดฉันนะคะว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทาง FC เขามาเว้าถึงเรื่องนี้เนาะบอกประมาณว่าอยากให้ทางคุณแพรวพราวนี่โฟกัสที่ลูกก่อนได้ไหมประมาณนี้พี่น้อง อย่าเพิ่งฟ้าวมีรักใหม่
หลายคอมเมนต์หลายคนหลายท่านล่ะพี่น้องก็บอกว่า
อ่า ผู้ใดเขาเบิ่งเขาก็ฮู้ดอกว่าผู้ชายเขามาเพื่ออิหยังว่าซั่นว่า ถ้าบ่แม่นเพื่อเงิน ถ้าบ่แม่นเขามาเกาะ คือสิบ่เข้ามาหาเธอดอกว่าซั่นว่าพี่น้อง ระยะเวลาตอนนี้ยังไม่ควรที่จะมีใหม่ประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าอยากให้สนใจ อยากให้ความรัก อยากให้เติมความรักให้กับลูกๆก่อนได้บ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เป็นความคิดเห็นเนาะของทางชาวเน็ตทาง FC เนาะพี่น้องเนาะหลายคนหลายท่านคิดเห็น แต่ละคนก็อาจสิต่างคนต่างความคิดเนาะพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า